สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thai Auto Vision อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเด็ดมากๆมาให้ชมกันครับรถที่หลายคนรอคอยมานานในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะพูดถึงอย่างจริงจังแล้ว นั่นคือ BMW M9 รุ่นปี 2026 สุดยอดเรือธงแห่งตระกูล M ที่หลายเว็บไซต์และข่าววงในยืนยันว่ากำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีนี้ครับ ลองนึกภาพดูสิครับรถคันนี้ไม่ใช่แค่ M8 ที่อัปเกรดธรรมดาแต่เป็นซูเปอร์คาร์ตัวจริงที่ BMW ตั้งใจสร้างมาเพื่อท้าชนกับเหล่ายักษ์ใหญ่จากอิตาลีและอังกฤษเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวสุดๆ ด้วยทรวดทรงต่ำๆกว้างโครงสร้างตัวถังใช้คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแบบจัดเต็ม กระจังหน้าทรงไตคู่ขนาดใหญ่แบบ M เฉพาะกิจที่ดูดุดันยิ่งกว่าเดิม ไฟหน้าเลเซอร์เรียวบางให้แสงสว่างคมชัด ด้านข้างมีเส้นสายเฉียบกริบพร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ด้านหลังมีดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนพร้อมท่อไอเสียสี่ท่อเรียงกันสวยงาม บอกเลยว่าคันนี้จอดข้างทางทีเดียวคนต้องหันมองแน่นอน ส่วนภายในนั้นหรูหราแบบไม่ยั้งครับ ห้องโดยสารเน้นคนขับเป็นศูนย์กลาง เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนังเมริโนแบบพิเศษพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันนวด หน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่จอโค้งแบบ BMW Curved Display รุ่นล่าสุดระบบ iDrive ใหม่ล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อไร้สายเต็มรูปแบบ มี Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ แผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงา บรรยากาศภายในให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมากกว่ารถยนต์ทั่วไป มาถึงหัวใจหลักกันดีกว่าครับขุมพลังของ BMW M9 2026 นี่แหละที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นตามข่าวลือและข้อมูลจากแหล่งวงในที่น่าเชื่อถือ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตร จับคู่กับระบบไฮบริดสมรรถนะสูง มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มพลังรวมแล้วทะลุเกิน 800 แรงม้าบางแหล่งถึงขั้นคาดการณ์ว่าอาจแตะ 900 แรงม้าเลยทีเดียวแรงบิดมหาศาลทำให้อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง 2.5 ถึง 3.0 วินาทีเท่านั้นความเร็วสูงสุดถูกจำกัดอิเล็กทรอนิกส์ไว้ที่ประมาณ 300 ถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็นรุ่น Competition หรือพิเศษกว่านั้นอาจปลดล็อกได้สูงกว่านี้ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive รุ่นอัปเกรดใหม่ช่วยกระจายพลังได้อย่างชาญฉลาดทั้งแบบขับ 2 และ 4 ล้อตามสถานการณ์ เกียร์อัตโนมัติ 8 Speed M Steptronic เปลี่ยนเกียร์ไวแบบฉับพลันระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension Professional ปรับตั้งค่าได้หลายโหมดตั้งแต่ Comfort สำหรับขับทางไกลไปจนถึง Sport Plus สำหรับลุยสนามแข่งโหมด M Dynamic ช่วยให้ควบคุมรถได้สนุกสุดๆ แม้จะเป็นรถที่มีพลังมหาศาล เรื่องความปลอดภัยและเทคโนโลยีก็ไม่แพ้ใครครับ มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Keeping Assist Emergency Brake Night Vision และระบบเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อป้องกันการชน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกเป็นออปชั่นเสริมให้หยุดได้มั่นใจแม้ความเร็วสูง ราคาคาดการณ์ครับสำหรับ BMW M9 2026 รุ่นนี้จะอยู่ระดับพรีเมียมมาก ประมาณ 250,000 ถึง 350,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็หลายสิบล้านบาทแน่นอน เพราะเป็นรถผลิตจำนวนจำกัดสไตล์รถคอลเลกชันของแท้เหมาะกับคนที่อยากได้ความพิเศษและสมรรถนะระดับไฮเปอร์คาร์ในแพ็กเกจ BMW สรุปง่ายๆเลยนะครับ BMW M9 2026 คือการรวมทุกสิ่งที่แฟนๆ BMW ใฝ่ฝันไว้เข้าด้วยกันทั้งดีไซน์โฉบเฉี่ยวพลังดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราระดับท็อป ถ้ารถคันนี้เปิดตัวจริงๆ เชื่อเลยว่าจะเป็นหนึ่งในรถที่พูดถึงมากที่สุดในปี 2026 แน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Thai Auto Vision พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆ แบบนี้เราจะตามอัปเดตข้อมูลใหม่ๆของ M9 นี้ให้ทันทีที่มีข่าวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกท่านสู้ๆนะครับ